แต่ดีจริง
อย่า
ๆ เลยนะ มีภรรยากันแล้วเนี่ยโอ้ภรรยาก็มาเป็นกำลังใจ เหนื่อยขึ้นมาทีไรหันไปมองหน้าภรรยาหายเหนื่อย
จริงใจนิดหนึ่ง <laughs> ทำไมท้ายๆมีถอนหายใจนะหายเหนื่อย <laughs> มาอีกแล้วอะไรเงี้ย มาอีกแล้ว
อันตรายอันตรายอันตราย
ให้ดูซ้อมก็ดูไปแล้ว
ทั้งเฉลียง
มาอีก
ทั้งทุกอัลบั้มเลยมีอยู่เพลงเดียวที่ผมมีโอกาสได้เขียนด้วยแล้วก็ร้องด้วย เพราะนั้นถ้าไม่ได้ร้องวันนี้ก็
เสียใจแย่
เสียใจแย่
โอเคไม่เล่น
ถามเธอเพราะใจเฝ้าคอยเธออยู่ รู้ดีว่าเราอาจมีน้อยไป หวังเพียงบางทีเพื่อเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันมี เก็บอดออมทำงานไม่รั้งรอ พ่อก็ไม่รวยสักที กีฬาเล่นเป็นแต่ไม่ดี กลามฉันไม่ค่อยมี สองมือแขนมีแต่ไม่มีกลาม ทุกยามไกวเปลหากเธอง่วงนอน แขนวางปลอมตัวต่างเป็นหมอนก่อนเพื่อเธอจะฝันดี กับจะมีห่วงใยมาให้เธอหากเจ็บป่วยเวียนหัว มีมือคอยแตะตัว อยากจะให้เธอหายดี หัวใจ ก็มีแค่เพียงดวงหนึ่ง ถึงน้อยไป ไม่เคยแบ่งใครนะเออ แม้มันมอมแมมเปรอะไปจะให้เธอหมดเลยที่ฉันมี กับจะมีห่วงใยมาให้เธอ หากเจ็บป่วยเวียนหัว มีมือคอยแตะตัว อยากจะให้เธอหายดี หัวใจก็มีแค่เพียงดวงหนึ่ง ถึงน้อยไปไม่เคยแบ่งใครนะเออ แม้มันมอมแมมเปลอะไปจะให้เธอหมดเลยที่ฉันมี หัวใจ ก็มีแค่เพียงดวงหนึ่ง ถึงน้อยไปไม่เคยแบ่งใครนะเออ แม้มันมอมแมมเปลอะไปจะให้เธอหมดเลยที่ฉันมี ถามเธอเพราะใจเฝ้าคอยเธออยู่ รู้ดีว่าเราอาจมีน้อยไป หวังเพียงบางทีเพื่อเธอจะเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันมีโอ้เย โอ้โห พี่ รู้แล้วการเล่นคอนเสิร์ตแบบมีสัมผัสเป็นยังไง
อืม
โอ้ ลุ้นแทบแย่เลย <laughs> จะกล้าลงไปทางนี้ก่อนเว้ยเผื่อ เฮ้ยเงียบเว้ยเฮ้ย อันนี้ โอ้โห
ญาติเหรอจุ้ย
เพิ่งขึ้นมาจากสมุย หนีน้ำท่วมขึ้นมา
ไม่มีครับงานนี้ไม่มีหน้าม้าครับ
เหรอ
รับรอง ไม่มีครับ
แล้วอะไรมีโอเยด้วย
ช่วงสุดท้ายอารมณ์มันพีค
อ๋อ
ไม่คิดเลยว่าดอกไม้ช่อเดียวมันจะทำให้คนเสียจริตได้ขนาดนี้
แหมก็เป็นเรื่องของน้ำใจแหมมันก็โอเยได้ง่ายๆเอ๋ยเป็นเบิร์ดไม่โอเยไปไม่รู้กี่เท่าไหร่เบิร์ดเข้ามานี่
อืม
สุมเป็นภูเขาเลย
อันนี้ถ้าเป็นของเบิร์ดใช่ไหมพอเขามอบปุ๊บจะมี staff เข้ามาแล้วก็เอากลับไปอย่าได้ออกมา
<laughs> มีชก
ถือได้ถือได้